รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ และล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ตอน ฟอฟันสำคัญอย่างไร
พ่อ พ่อ
ฟันน้ำนมกำลังจะหลุดนะลูก
ทำไมต้องหลุดอะฮะ
ก็ได้เวลาที่ฟันแท้จะขึ้นมาแทนที่แล้วไง
มันจะเจ็บหรือเปล่าอะฮะ
เจ็บนิดหน่อย เนี่ย โยกเยอะแล้ว ให้พ่อดึงออกให้ไหม
ไม่เอา
ยังไม่ทันได้ดึงเลย ร้องเจ็บซะแล้ว งั้นก็รอให้หลุดเองแล้วกัน
ต้นน้ำเป็นอะไร ร้องเสียงดังไปถึงบ้านนู้นเลยอ่ะ
ก็ฟันจะหลุดไง ดูเซ่
ฮะถ้าต้นน้ำฟันหลุดไป ก็ไม่มีฟันไว้ใช้สิครับ
ฟันของคนเราจะมี2ชุด ชุดแรกเป็นฟันที่ขึ้นตอนเด็กๆ เรียกว่าฟันน้ำนม ฟันของต้นน้ำเป็นฟันน้ำนม มีทั้งหมด 20 ซี่ ฟันน้ำนมที่ขึ้นซี่แรก คือฟันหน้ากลางด้านล่าง และจะขึ้นครบเมื่ออายุประมาณ 2-3 ปี เราก็จะใช้ฟันน้ำนมนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เวลาของฟันแท้ ซึ่งเป็นฟันชุดที่2 จะเริ่มมาตอนอายุประมาณ 6 ปี พอฟันแท้เริ่มมา ฟันน้ำนมก็จะค่อยๆหลุดไปเพื่อให้ฟันแท้เข้ามาแทนที่ ฟันแท้มีทั้งหมด 32 ซี่ วันนี้เราไปใส่ฟันให้เจ้าหุ่นกัน จะได้รู้จักฟันกันมากขึ้นกว่านี้
ได้ครับ
ได้ครับ
นี่คือฟันแท้ที่จะใส่ให้เจ้าหุ่น เพราะเจ้าหุ่นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฟันแท้เป็นฟันชุดที่2และเป็นชุดสุดท้ายของคนเรา ฟันชุดนี้มีทั้งหมด 32 ซี่ ฟันแท้จะเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ 6 ปี จะทยอยขึ้นเรื่อยๆเราต้องดูแลฟันให้ดี เพราะถ้าฟันแท้หลุดไปแล้ว จะไม่มีฟันใหม่ขึ้นอีก
แล้วฟันแท้มันจะหลุดไหมครับ
หลุดแน่นอน
อ้าว
อ้าว
ถ้าไม่ดูแลอย่างดี
โห จะทำได้ไหมเนี่ย
ดูแลอย่างดีทำได้ไม่ยาก แต่ต้องทำสม่ำเสมอนั่นคือ แปรงฟันให้ถูกวิธี แปรงฟันให้บ่อย ทำความสะอาดไม่ให้ฟันผุ
ฟันผุคืออะไรครับ
คือฟันที่มีเศษอาหารติดค้าง แล้วเชื้อโรคเข้ามาเกาะกินตรงนั้น จากนั้นเจ้าเชื้อโรคจะกัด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 จนฟันผุพังและหลุดออก
แล้วถ้าไม่มีฟันจะเป็นยังไงครับ
ข้อแรกเลยก็คือ ยิ้มไม่สวย ข้อที่ 2 ก็จะพูดไม่ชัด หลายๆคำต้องใช้ฟันช่วยออกเสียง เช่นสอเสือ ฝอฝา ฟอฟัน
ฉอเฉือ ฉอฉาจอฟัน
และข้อ 3 ที่สำคัญที่สุด ไม่มีอะไรบดเคี้ยวอาหาร เราต้องกินแต่อาหารเละๆอ่อนๆ เพราะถ้ากินอาหารปกติก็จะกลืนลำบาก อาหารชิ้นใหญ่ย่อยยาก กระเพาะทำงานหนัก สุดท้ายก็ถ่ายลำบาก มาใส่ฟันให้เจ้าหุ่นได้แล้ว ฟันแต่ละซี่ก็มีหน้าที่ต่างกันนะ ต้องใช้ฟันแต่ละซี่ให้ถูกหน้าที่ด้วย
ยังไงอะครับ
ฟันหน้าตรงนี้เรียกว่าฟันตัด ใช้กัดของนุ่มๆ ห้ามใช้กัดของแข็ง ฟันแบบนี้เรียกว่าฟันเคี้ยว ใช้กัดฉีกของเหนียวๆแข็งๆได้ดีกว่าฟันหน้า มีความหนาแหลมกว่าซี่อื่นๆ ตรงนี้คือฟันกราม ใช้บดเคี้ยวให้อาหารละเอียดก่อนจะกลืนลงท้อง
ทุกคนพักทานของว่างกันก่อนจ้า
ฟันหลุดแล้ว พ่อ ฟันหลุดแล้วครับ
อย่าลืมแปรงฟันให้สะอาดทุกเช้าและก่อนนอน ดื่มน้ำเปล่า บ้วนปากหลังกินอาหารและขนมทุกครั้ง เพื่อล้างเศษอาหารจากปากและฟันนะครับ